สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง Boomii Channel เนี่ย ก็จะมาสอนวิธีการยืนยันตัวตนของตัว YouTube นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบูมก็จะมาสอนว่าวิธีการทำยังไงเนี่ยแบบเป็นวิธีการง่ายๆในการยืนยันตัวตนนั่นเอง นี่ค่ะ ตอนแรกก็คือเข้า Google มาแล้วก็พิมพ์ว่ายืนยันตัวตน YouTube ทางโทรศัพท์หรือยืนยันตัวตน YouTube ก็ได้ จากนั้น search ที่ Support Google เนี่ย อันแรกเลย ให้เข้าไปที่นี่เลย ยืนยันช่อง ซึ่งตัวเนี่ยมันก็จะสามารถมีอัพวิดีโอความยาวไม่เกินสิบห้านาที แล้วก็เพิ่มภาพขนาดย่อที่กำหนดเอง ก็คือภาพหน้าปก แล้วก็สตรีมแบบสดได้ ซึ่งสามารถที่ทำได้แบบหลากหลายเลย ถ้าเรายืนยันตัวตนแล้วเรียบร้อยเนี่ย คราวนี้เนี่ยก็ทำการเข้าไปที่ยืนยันช่อง YouTube นั่นเอง ก็ยืนยันช่อง แล้วเข้าไปที่ Google Chrome เปิดขึ้นมาปุ๊บ รอแป๊บหนึ่ง จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกประเทศที่คุณอยู่ก็คือประเทศไทยนั่นเอง แล้วก็ให้เลือกที่จะส่งรหัสไปทางไหน ซึ่งรหัสเนี่ยก็จะส่งไปทางโทรศัพท์เราใช่ไหมคะ มันจะมีให้เลือกที่จะเป็นโทรหาฉันทางข้อความเสียงอัตโนมัติ แล้วก็ส่งข้อความรหัสยืนยันให้ฉัน ซึ่งวิธีปุ่มใช้นี่ก็คือให้ส่งข้อความรหัสยืนยันไปที่โทรศัพท์นี่เองโดยที่เราเนี่ยก็คลิกที่ส่งข้อความยืนยันให้ฉัน คลิกเสร็จเนี่ยมันก็จะให้พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ลงไป ในขั้นตอนนี้ขอเบอร์เบอร์เบอร์โทรศัพท์เลยนะคะ ให้คลิกลงไปแล้วก็จากนั้นก็กดส่ง ส่งเสร็จปุ๊บมันก็จะให้โทรศัพท์มันก็จะไปยืนยันที่ตัวเบอร์ จากนั้นก็พิมพ์รหัสยืนยันหกหลักลงไป ในกรณีที่มันไม่ได้รับข้อความเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยเลือกเป็นโทรหาฉันด้วยเสียงอัตโนมัติแทนคราวนี้ก็ใส่รหัสลงไปเลยก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ฝากช่อง YouTube Boomii Channel กดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย